ขอเรียนเชิญโรงเรียนบ้านไทร นางการจนิตสำเภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทร จากโรงเรียนบ้านลำดวน นายสงัดแผ่นทองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำดวนพัฒนา จากโรงเรียนบ้านเยรวย นายอุดมศิลป์ดาศรี รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเยรวย จากโรงเรียนกันทรามนุศึกษาการ นายวิชัยศรีชาติสุนทรผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรารามนุศึกษาการ จากโรงเรียนบ้านพังนก นางประดับสอดศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพังนก โรงเรียนสายแก้ววิทยา นายบุญเกิดทองสุขผู้อำนวยการโรงเรียนสายแก้ววิทยา ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการทั้งเจ็ดโรงเรียนครับ ครับและลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าหน้าที่ รับทุน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกันตัวระมวล นางสาวประภาดาสะอาดเอี่ยม รักษาการผู้อำนวยการและ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกันตัวระมวล นางบุญสงฆ์เสียงหวาน รักษาการผู้อำนวยการขอเรียนเชิญครับ ครับและลำดับต่อไป วัดสุขุมาลัย จะได้มอบกองทุนกลางเพื่อพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ในเขตตำบลบ้านไทรตำบลกันตัวระมวลจำนวนสองโรงพยาบาล ขอเรียนเชิญนางอาทิตยาเผ่าพัทยะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไทรขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนางบานเย็นน้อมกลางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลกันตัวระมวลขอเรียนเชิญครับ ครับและมอบกองทุน เป็นกองทุนกลางเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน จำนวน สิบแปด หมู่บ้าน สามตำบล คือตำบลบ้านไทร ตำบลลำดวนและตำบลกันตวระมวลดังนี้ ขอเรียนเชิญนายภูวนัยแสวงมีท่านผู้ใหญ่บ้านหนองขนง ขอเรียนเชิญนายเด่นชัยเขียวดีผู้ใหญ่บ้านพระวัน ขอเรียนเชิญนายสมคิดหอมหวน ผู้ใหญ่บ้านม่วงเจริญ ขอเรียนเชิญนายบุญธรรมหอมหวน ผู้ใหญ่บ้านโคกวัด ขอเรียนเชิญนายคงแก้วกอง ผู้ใหญ่บ้านหนองเสนอ ขอเรียนเชิญนายธนูชัยยาลือมี ผู้ใหญ่บ้านบ้านพม่านปวง ขอเรียนเชิญ นางสาวณัฐธิดาสาวชัย กำนันตำบลบ้านไทร ขอเรียนเชิญนายพระเนตรผลปูนผู้ใหญ่บ้านบางกอ และจากตำบลลำดวนขอเรียนเชิญนายสงวนริ้วศรี ผู้ใหญ่บ้านจากบ้านจรวยตำบลลำดวนเรียนเชิญครับ ครับและขอเรียนเชิญตัวแทนจากตำบลกันตวระมวลจำนวนแปดหมู่บ้านดังนี้ ขอเรียนเชิญนายบุญนาคสุขสันต์ กำนันตำบลกันตวระมวลขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนางนันทิยาเป็นนาวา ผู้ใหญ่บ้านสาหมู่สอง ขอเรียนเชิญนายทวีศักดิ์แรงจบ ผู้ใหญ่บ้านตาแก้วหมู่สาม ขอเรียนเชิญนายพระเสริญมั่นใจ ผู้ใหญ่บ้านทำนบหมู่สี่ ขอเรียนเชิญนายสัมภามั่นยืนผู้ใหญ่บ้านตาแจ้ หมู่ที่ห้า ขอเรียนเชิญนายไพรวันวิโรจน์รัตน์ ผู้ใหญ่บ้านโคกเพชร หมู่หก ขอเรียนเชิญนายจิรพัฒน์สองงามผู้ใหญ่บ้านสโห หมู่เจ็ด และขอเรียนเชิญตัวแทนจากบ้านถนนชัยหมู่แปด ขอเรียนเชิญครับ
เจริญพร สาธุชนทั้งหลาย อันประกอบด้วยพระเดชพระคุณ พระสงฆ์ เผู้ใหญ่ทุกรูป และก็ ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน ท่านทายกท่านทายิกา และท่านเจ้าภาพพระครูจารุธรรมธาดา เจ้าวาดวัดสุขุมาลัย องค์ปัจจุบัน และเจ้าคณะตำบลบ้านไทร ผมรู้สึกมีความปีติยินดี เป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้ ร่วมจิตร่วมใจอุตสาหะพยายามต่างกัน สร้างวัดสร้างศาลา ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู สุขุมธรรมวาที หลวงพ่อ สุขุโม เป็นต้นมา ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านก็สร้างวัดมาเรื่อยๆสร้างกุฏิที่อยู่อาศัยสร้างอุโบสถ และสร้างศาลา และศาลาหลายๆหลัง ที่พักกลางวันที่พักกลางคืน ตลอดถึงกำแพงรอบวัด และได้รับศรัทธาจากสาธุชนทั้งหลาย ถวายที่ดิน ให้เป็นวัด ด้วยจิตศรัทธาเพื่อบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ได้เรียบร้อยเป็นอันดีงามตลอดมา แล้วปีนี้เป็นปีที่ครบห้าสิบเก้าปีนะ ของการสร้างวัดตั้งวัด แล้วก็เป็นการจากไปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุขุมธรรมวาที ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายต่างสำนึกในบุญคุณ ที่พระคุณท่านสละชีวิต สร้างวัดสร้างวา เผยแผ่พระศาสนา จนกระทั่งวัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สุดใจ อาจารย์ธรรมธาดาท่านมาเสริมต่อ เดี๋ยวมาต่อยอด ยอดก็งอกงามเจริญไพบูลย์มาเป็นลำดับ โดยเฉพาะยอดของ ท่านนั้นก็คือศาลาหลังนี้ ซึ่งได้เริ่มสร้างมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ก็อาศัยจตุปัจจัยคนละเล็กละน้อย จนได้ศาลาหลังนี้ขึ้น ท่านถวายนามศาลาหลังนี้ว่า โรงธรรมสุขุ สุขุมธรรมธาดา จากที่มีความหมายว่าโรงธรรมก็คือโรง ฟังธรรม โรงบำเพ็ญธรรม แต่บางครั้งท่านก็เรียกว่าอาคารศาลาการเปรียญ ส่วนภาษาเขมรก็โรงเทิม หมายถึงสถานที่ผู้คน ไปรวมกันจำนวนมาก และประกอบพิธีต่างๆเช่นประชุมปรึกษางานทำบุญฟังธรรม แล้วก็สวดมนต์ภาวนา เนี่ยโรงธรรมนี้จะเป็นที่สวดมนต์ภาวนาทำบุญต่างๆเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยม ทั้งหลายอย่าได้เบื่อได้หน่าย มาร่วมกันประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเพราะเราก็สร้างไปเสร็จแล้ว โดยอาศัยกำลังของท่านพระครู จารุธรรมธาดาเป็นแรงแกนกลาง แล้วก็ทำให้ศาลาหลังนี้สำเร็จได้ด้วยความสวยงาม เหมือนกับศาลา สุธรรมาอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ของนางสุธรรมา ซึ่งเป็นมเหสีของท้าวสักกะคือพระอินทร์ ท่านได้สร้างศาลาขึ้น เดี๋ยวนี้ศาลาหลังนั้นก็ปรากฏอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์มีมเหสีสี่ พระองค์ นางสุธรรมานางสุจิตรานางสุนันทา และก็นางสุชาดา นางสุนันธรรมาได้ มีจิตศรัทธาเลื่อมใส อะไรทำบุญกุศลขึ้น หลายๆอย่างเช่นทำถนนหนทาง ตั้งแต่สมัย เกิดเป็นมนุษย์ ผาที่เดิน จนกระทั่งถูกจับ เพราะท่านต้องการจะแตะแตะจะแบ่งแยก อาณาประชาราษฎร ในที่สุดก็ พ้นโทษ ไม่มีโทษมีภัย เมื่อท่านตัดสินแล้ว ต่อมาท่านก็สร้างต่อเป็นถนนหนทางอันยืดยาว คนทั้งหลายก็ได้เดินตามถนนหนทางนั่นแหละ ไปไหนมาไหนก็เดินตามถนนหนทางนั้น ต่อมาศาลาท่านทำนี้ท่านไม่เห็นผู้หญิง อยู่ด้วย ร่วมด้วย เพราะนางสุธรรมานั้นมีความเฉลียวฉลาด ออกไปสร้างว่าไปทำช่อฟ้า ให้ช่างทำช่อฟ้าให้แล้วก็พันไว้อย่างดี ต่อมาเมื่อทำศาลาเสร็จ ก็ไม่มีช่อฟ้า มีแต่ไม้ใหม่ๆทำไม่ทน ต้องเอาไม้เก่า ที่ ตัดไว้นานๆหรือมันแห้งจริงจึงจะทำได้ เปิดนางสุธรรมาได้ทำช่อฟ้าอันนี้ไว้ ก็ถวาย ก็เลยเขียนชื่อว่าศาลาสุธรรมา นั่นแหละผู้หญิง มีปัญญา ก็ไม่แพ้ผู้ชาย สามารถทำได้ ต่อมานางสุนันทาก็สร้างสระ ข้างทางศาลานั่นแหละใครมาพักศาลาก็จะได้อาบน้ำสระ ต่อมานางสุนันทา นางสุจิตรา สร้าง สวนดอกไม้ เรียกว่าสวนจิตตลดานั่นแหละ มีดอกไม้มา ส่วนนางสุชาดาไม่ได้ทำอะไรเลย นางคิดว่า สามีทำแล้วก็ฉันก็ได้ด้วยว่างั้น เพราะฉันกับสามีก็เป็นคนอันเดียวอันเดียวกัน นางคิดอย่างนี้ พอเวลาดับขันไปไป บังเกิดที่สวรรค์ เทวบุตรทั้งหลายก็มีท่าน เทพบุตร ท่านชื่อว่า มัคคะมนพ ท่านมัคคะนี่แหละ เป็นหัวหน้า ตอนนั้นก็มีบริวารสามสิบสองคน รวมกับท่านด้วยเป็นสามสิบสาม เรียกว่าทวัตติงสะ เทพบุตรทั้งหลายนี้ก็ไปเกิดสวรรค์ทั้งหมด พระอินทร์ก็มองหานาง ก็เห็น นางที่ไปเกิดร่วมพระองค์สามนางพอกลับมาถึงที่เก่า ท้าวสักกะก็บอกว่านาง ถ้านางอยากเกิดร่วม ไปที่สวรรค์ด้วยกันขอให้นางรักษาศีล เพราะฉะนั้นสีเลนะสุขติยันติ สัตว์เป็นอยากกินกินแต่สัตว์ตาย โอ้หนอไปหาสัตว์ตายที่ไหนนอก นางก็ตั้งแต่วันนั้นมานางก็เดินหาสัตว์ตาย หาปลาปลาตาย มีปลาตัวหนึ่งพระอินทร์มาแปลงเป็นปลาตาย พอเอาปากไปจิ้มปลาก็กระดิกหางนู่น นางก็โกรธ โอ้แน่นอนแล้วนะ ในที่สุดนางก็ ดับขันเพราะอดอาหารหาปลาตายไม่ได้ ได้รับศาลา หลังนี้ ไว้ในพระพุทธศาสนาอีกหลังหนึ่ง เรียกว่าศาลาโรงธรรม สุขุม ธรรมธาดา ก็ขึ้นป้ายไว้นะเขียนป้ายใหญ่ๆไว้ที่หน้าศาลา ตามที่กล่าวมานี้ ญาติโยมทั้งหลายจะได้จำญาติโยมทั้งหลายชื่อว่าเป็นผู้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันมาจนสำเร็จ เรียบร้อย มาทำการฉลองทำการถวาย ในวันนี้ ถือว่าโยมได้สำเร็จแล้วซึ่งบุญกุศลที่ได้ทำทุกท่านผู้หญิงผู้ชายทั้งหนุ่มทั้งแก่ และแม่เฒ่าบางคนก็สร้าง แต่ก็ทนไม่ได้ก็เสียชีวิต ก็ไม่ได้มาเราก็อุทิศบุญกุศลให้ท่านเหล่านั้นด้วย ได้ได้รับ ทั้งหลายที่ท่านได้ทำ เพราะฉะนั้นก็อามาภาพ ในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการ บุญใดกุศลใด ที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาขอให้บุญนั้นกุศลนั้นจงเป็นปฏิภา ย้อนกลับ ตอบสนองท่าน ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึง สวรรค์จนถึงนิพพานตามที่กล่าว ก็ขออนุโมทนาสาธุการ
สา ธุ ช่างผู้ก่อตั้งสร้างศาลาแห่งนี้จนเสร็จสิ้นด้วยดีได้ถวายจตุปัจจัยสังฆทานแด่พระคุณเจ้าหลวงพ่อเป็นลำดับไปครับเชิญครับ ครับและหลังจากที่พระคุณเจ้าพระมหาเถรานุเถระได้อนุโมทนา จะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อได้เปิดป้ายศาลาก็เป็นสิริมงคลแก่วัดสุขุมาลัยและท่านอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านร่วมเปิดป้าย ต่อจากหลวงพ่อครับหลังจากเสร็จจากนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับครับขอให้พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะครับสาธุ
อายัญจะโค
ทักขิณาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาติก ตังหิตายาสตานะโส อุปก ปติโส ยาติธัมโมจะอยังติทัสสิโตเปตานะปูชาจะกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ